หนังกุ๊กกูไทยใครตอบคนสุดท้ายเอาไปเลยเริ่ม
โปรแกรมหน้ากุ๊กกูอาฆาต ไป
มาที่เต็มเลยว่ะ
ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
เฮ้ยพี่ต้องกดติดกุ๊กกู
กู
เออ
กูสามกูกูสามบาท
<laughs> เป็นชู้กับกู
กูหัวขาด
กู
ลัดดาแลนด์เอาไม่ใช่
กูช่อง
อะไร
ไม่ใช่
กูช่องแอร์
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงคิว
ไม่ใช่
กูช่องแอร์
เออ
อ่ะ
เฮ้ย
ลัดดาแลนด์
หาแพง
เฮ้ยสี่แพร่งมันถือว่าค่ากันนะ
เอ้ยกระจอกไปกระจอกไป
พี่มาก
อ่ะ
เฮ้ย
น้ำนองสยองขวัญ
เฮ้ย ไม่กดอ่ะ
เออไม่กดเหรอ
ไอ้เหี้ยเกือบ
หอแต๋วแตก
นาค
เฮ้ย
อืม อารมณ์อาถรรพ์อาฆาต
เฮ้ย เอ่อ อะไรนะธี่หยด
โอ้ย
โปงลาง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเออนึกได้ไง
เชี่ยอะไรวะ
โปงลางมนุษย์หนังมนุษย์สักอย่าง
จูออน
ยวนไทยเหรอไม่ไทย
หนังไทยไทยนะ
เฮ้ย
เรียวๆอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อ้าว